ปกติที่ร้านให้ลูกชิ้นแค่ชิ้นเดียวเองเหรอคะ คุณจะอธิบายว่ายังไง มีลูกเดียวยังไม่ได้กินสักคำเลย
ทั้งหมด 50,000 บาทค่ะ
อะไรกัน ทำไมหมาล่า8 ไม้ถึงแพงขนาดนั้น
น้องดาววีคิดสมาย
ว้าว Looks so yummy. Sorry นะคะ
ครับ
ปกติที่ร้านให้ลูกชิ้นแค่ชิ้นเดียวเองเหรอคะ แบบนี้มันจะไม่แพงไปหน่อยเหรอ ร้านอื่นเขาให้กันตั้ง3-4 ลูก
ลูกค้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ที่ร้านเราก็ให้ลูกชิ้น3ลูกเหมือนกันนะครับ
แล้วนี่ล่ะ คุณจะอธิบายว่ายังไง มีลูกเดียวยังไม่ได้กินสักคำเลย เห็นไหม หรือไม่เห็น แล้วทีนี้จะรับผิดชอบยังไง
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า
มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
ก็พนักงานคนนี้เขาบอกว่าฉันโกหก
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือผมอธิบายว่าทางร้านเราให้ลูกชิ้น3ลูก
ไม่จริง ฉันว่าทางร้านตั้งใจจะคิดแพงเกินราคา
คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะคะ ยังไงฉันก็ต้องขอโทษแทนพนักงานของฉันด้วย สงสัยจะเช็คของไม่รอบคอบ เดี๋ยวฉันเอามาให้ใหม่นะคะ ไอ้ขอโทษลูกค้าสิ
ขอโทษครับ คราวหลังผมจะเช็คให้รอบคอบกว่านี้ครับ
จี ถ้าร้านตั้งใจจะปรับปรุง ฉันก็โอเค
ถ้าอย่างนั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนลูกชิ้นมาให้ใหม่ค่ะ
อิ่มและอร่อยมาก Bill please.
ครับคุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตนับไม้นะครับ ทั้งหมด 1,270 บาทครับ
โอ้ my god อะไรกัน ทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ คิดเงินถูกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วครับคุณลูกค้า
ฉันยอมจ่ายราคานี้ก็ได้ เพราะเห็นว่ามันอร่อยดี ถ้าไม่อร่อยฉันไม่ยอมจ่ายแน่ เอาสแกนจ่าย
ครับครับครับ
ดัน
ขอบคุณครับคุณลูกค้า
อะไรก็ไม่รู้ ลูกชิ้นก็ได้แค่ลูกเดียว แพงก็แพง เสียอารมณ์จริงๆ
คิดเงินพวกเราเลยก็ได้ค่ะ
ครับ ลูกค้ามาสองท่านขออนุญาตนับไม้สักครู่นะครับ ทำไมคุณลูกค้าทานน้อยกันจังเลยล่ะครับ หรือว่าอาหารร้านเราไม่ถูกปากครับ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ พอดีว่าวันนี้พวกเราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง คุณลูกค้าสองท่านรวมกันทั้งหมด 375 บาทครับ
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ
เข้าแล้วครับ ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุน ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ค่ะ พวกเรามาอีกแน่นอนค่ะ
ปะคุณ
เช็คดีแล้วใช่ไหมว่าเสียบลูกชิ้นใส่ไม้ครบ
เช็คดีแล้วครับคุณลูกหมู คุณลูกหมูบอกให้ไอซ์ใส่เท่าไหร่ ไอซ์ก็ใส่ตามที่คุณลูกหมูบอกเลยครับ รอบนี้ไม่มีขาดไม่มีเกินแน่นอนครับ
ดีแล้วล่ะ แต่ก็แปลกนะ ทำไมลูกค้าถึงบ่นกันบ่อย ว่าของที่ได้มันไม่ครบ
นั่นนะสิครับ ไอซ์ก็แปลกใจเหมือนกัน
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ลูกค้าจะต้องหายแน่ๆ ฉันต้องหาสาเหตุให้เจอ ว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในร้านฉันได้ยังไง
กินหม่าล่ามันต้องเยอะๆแบบนี้สิถึงจะอร่อย โอ้ my god
อะไรกันเนี่ย เป็นแบบนี้อีกแล้วเหรอ
โอเค I'm done รอบหน้าฉันจะไม่มาอีกแล้ว
ขอโทษนะครับ คิดเงินได้เลย
เดี๋ยวฉันไปเอง
มาสองคนนะคะ
ทานไปคนละ4ไม้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งหมด 50,000 บาทค่ะ
อะไรกัน ทำไมหมาล่า8 ไม้ถึงแพงขนาดนั้น
นั่นสิ แบบนี้มันขายขูดเลือดขูดเนื้อกันนี่หว่า
กินแค่คนละ4ไม้ แต่ต้องจ่าย 50,000 บาท Are you crazy? ทำไมมันแพงขนาดนี้
เห็นไหม ใครๆก็คิดว่ามันแพงเกินไป
แบบนี้ต้องแจ้งให้เขามาตรวจสอบแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะคะลูกค้า ที่เราคิดราคา 50,000 ไม่ใช่แค่ราคาหม่าล่า
หมายความว่าไง ถ้ามันไม่ใช่ค่าหมาล่า แล้วจะเป็นค่าอะไรอีก
ก็ค่าปรับที่พวกคุณโกงร้านเราไงคะ
โดนจ่ายค่าปรับราคานี้มันก็ถูกแล้ว
โกงเกินอะไร พวกฉันไปโกงอะไรพวกแก
ใช่ อย่ามากล่าวหากันมั่วๆแบบนี้นะ หลักฐานก็ไม่มี แบบนี้มาใส่ร้ายกันชัด
โดนจับได้ขนาดนี้ยังจะแถกันอีกเหรอคะ
พวกคุณไม่รู้หรอครับ ว่าร้านเราติดกล้องวงจรปิดแล้ว
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าจะทำอะไรเช็คให้มันดีๆก่อน
ต้องเธอเช็คเองล่ะ
นายจะโยนความผิดให้ฉันคนเดียวงั้นเหรอ
แล้วใครใช้เธอมาโทษฉันล่ะ
หยุดโยนความผิดให้กันได้แล้ว ยังไงพวกคุณก็ต้องได้รับความผิดเท่ากัน
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราผิดไปแล้ว
ใช่ครับพวกเราขาดสติทำอะไรไม่ทันได้คิด
อย่ามาหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการหน่อยเลย เพราะบางคนที่เขารู้เท่าไม่ถึงการ เขาก็ไม่ทำตัวแย่ๆเหมือนพวกคุณ ยังไงฉันก็จะแจ้งตำรวจ
แจ้งเลยค่ะ คนแบบนี้ไม่ควรมีที่ยืนในสังคม
อย่าส่งพวกเราให้ตำรวจเลยนะคะ พวกเราไม่อยากติดคุก
ให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับ
ทีนี้มาขอโอกาส ตอนทำผิดยังไม่เห็นคิดได้แบบนี้เลย
ฉันจะไม่แจ้งตำรวจก็ได้ แต่พวกคุณต้องจ่ายค่าปรับฉันมา 50,000 บาท
ตั้ง50,000เราไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่มีจ่ายก็ต้องติดคุกนะคะ ไอ้
ครับ
อย่าเลยครับอย่า พวกเราจ่ายแน่นอนครับ แต่ขอผ่อนกับทางร้านได้ไหมครับ
ก็ได้ แต่อย่าคิดหนีล่ะ เพราะถ้าฉันจับได้ ฉันส่งพวกคุณเข้าคุกแน่
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสพวกเรา
เดี๋ยวพวกเราจะหาเงินมาคืนให้ครบแน่นอนครับ
ไปกันคุณ
คุณลูกหมูยอมปล่อยไปง่ายๆแบบนี้ได้ไงครับ น่าจะจับส่งตำรวจซะให้เข็ด
ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร แค่นี้พวกเขาก็น่าจะกลัว แล้วก็ไม่กล้าทำผิดกันอีกแล้ว
ที่แท้ต้นเหตุก็เป็นแบบนี้นี่เอง
ฉันก็โวยวายเพราะนึกว่าเป็นความผิดของร้านอยู่ตั้งนาน
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ I'm so sorry.
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้า เรื่องแบบนี้มันเข้าใจผิดกันได้
งั้นเอาเป็นว่าเราต่างยกโทษให้กันนะคะ
ค่ะ
หม่าล่าร้านคุณอร่อยมากเลยนะคะ ฉันยังไม่อิ่มแต่ว่าก็ต้องลุกมาดู <laughs> งั้นฉันขอตัวทานต่อก่อนนะคะ
ฉันว่านามสกุลเรา แกนี่กระจอกที่สุดแล้วนะ ยังจะคว้าผู้ชายกระจอกกระจอกแบบนี้มาเป็นแฟนอีกเหรอ
ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ แฟนฉันเป็นถึงผู้จัดการโรงแรมนี้ ทำไมไม่ยกมือไหว้
เขาไม่ใช่พ่อใช่แม่ผมนี่
สามหาว เดี๋ยวฉันจะเอาแบงค์พันในบัญชีฉัน มาตบปากแก โอ๊ยอยากนั่งกินข้าวกับพื้นเหรอ
ก็สมกับคนมันนอกดีนะคะ
เอาสับปะรดด้วยไหมคะกำลังหวานๆเลย
ได้ครับ งั้นเอาสับปะรด1ถุงครับ
ได้ค่ะ งั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับ โอนไปแล้วนะครับ
ค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ ผลไม้ค่ะ ผลไม้หวานๆสดๆเลยนะคะ ผลไม้ค่ะ ผลไม้ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หวานๆสดๆเลยค่ะ ฝน พี่ฟ้า นี่แกมาขายผลไม้หน้าโรงแรมเหรอ ใช่ค่ะ ทำไมเหรอ ก็นี่มันเป็นโรงแรมของแฟนฉัน แฟนฉันเขาเป็นผู้จัดการอยู่ที่นี่ อ๋อ ดีใจด้วยนะพี่ฟ้า จ้า
ฝน
พี่เดียว กินอะไรมาหรือยังคะ
ยังเลย พี่จะมาซื้อผลไม้ร้านฝนกินนี่แหละ
แหม ฝน นี่แฟนแกเหรอ เออ ใช่ค่ะพี่ฟ้า นี่พี่เดียว แฟนของฝนเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ฝน ฉันว่านามสกุลเรา แกนี่กระจอกที่สุดแล้วนะ ยังจะคว้าผู้ชายกระจอกกระจอกแบบนี้มาเป็นแฟนอีกเหรอ
อ้าวคุณคู่นี้ก็สวยสิ
นี่นายทำอาชีพอะไรทำไมต้องมาคอยเกาะน้องไม่รักดีของฉันด้วย
ก็ โตโตเตเตไปเรื่อย ทำไมเหรอ
พี่ฟ้า พี่เดี่ยวเขาเป็นคนขยัน เสร็จจากงานเขาก็มาช่วยฝนขายของ
หรอ แล้วอาชีพอย่างแกเนี่ย มันสามารถเข้าไปกินอาหารหรูๆในห้องรับรองของโรงแรมได้ไหม ฉันนี่ แค่กระซิบคำเดียว แฟนฉันที่เป็นผู้จัดการก็เปิดห้องให้แล้ว
ได้สิครับ ทำไมจะไม่ได้ ฝนอยากไปนั่งห้อง VIP ในโรงแรมไหม เดี๋ยวผมเก็บเงินแล้วเราไปนั่งกินกัน
น่าสมเพชจริงๆเลย เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะไปนั่งกินข้าวกับแฟน ถ้าพวกเธอว่างก็ไปนั่งกินข้าวด้วยกันสิ แต่ถ้าไม่มีเงิน ฉันเลี้ยงให้ก็ได้นะ
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องเลี้ยง เราหารกันก็พอ
พี่เดียว ฝนไม่มีเงินนะ
ไม่เป็นไรหรอก เปิดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตจะเป็นไรเล่า
ดี ตามมาแล้วกันนะน้องรัก เดี๋ยวฉันไปรอข้างในก่อน
หืม เสียชัดของบีมนี่หน้าเหมือนเขี้ยวจริงๆเลย
ถ้าหนูหมั่นเขี้ยวก็หอมเสียหน่อยสิ มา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 
ไม่เอาค่ะเสียหนูอายเขา
ไม่ต้องอายหรอก งั้นเดี๋ยวเสียหอมเอง
อุ้ยไม่เอาค่ะเสียไม่เอา
เอาหน้านิดนึง
พี่ชัด
ฟ้า
ทำอะไรอะคะ
อ๋อเปล่าพอดีพี่จะสั่งลูกน้องให้ไปจัดโต๊ะน่ะ มีอะไรหรือเปล่าฟ้า
คือว่าฟ้า <coughs> นี่ คนเขาจะคุยธุระ จะมายืนหน้าสลอนอะไรแถวนี้ ไปได้แล้วไป
ค่ะ
สรุปมีเรื่องอะไรฟ้า
คือฟ้าอยากให้พี่ชัดเปิดห้อง VIP ให้นะคะ พอดีน้องสาวของฟ้า เขาขายผลไม้อยู่หน้าโรงแรม จะมาทานข้าวด้วย
ฮะ น้องสาว ฟ้ามีน้องสาวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ฟ้ามีน้องสาว เราเป็นฝาแฝดกัน ถึงจะเป็นฝาแฝด แต่ราศีมันก็ต่างกันนะคะ
อ๋อ มีหน้าล่ะ พี่ขับรถผ่านวันนั้นเห็นหน้าเหมือนฟ้าเลย แต่ฟ้าของพี่น่ารักกว่าตั้งเยอะ
พี่ชัดก็ ยอเก่งนะเนี่ย
พี่พูดความจริง
ถ้างั้นแสดงว่าพี่ชัดจะเปิดห้อง VIP ให้ฟ้าใช่ไหม
เออคือ
นะพี่ชัดนะ เปิดห้อง VIP ให้ฟ้านะ ไหนบอกว่าพี่ชัดเป็นผู้จัดการไง นะพี่ชัด จะให้ฟ้าอายน้องเหรอ น้องของฟ้าขายผลไม้ แต่ฟ้ามีแฟนเป็นถึงผู้จัดการเลยนะ
อ่ะก็ได้
จริงนะ
จริง
รักพี่ชัดที่สุดเลย
อาหารครบแล้วทานให้อร่อยนะคะ
หืมน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะพี่ชัด
แน่นอนจ้ะกับเพื่อนน้องฟ้าคนพิเศษไง
ห้องนี้เหรอพี่เดียว
น่าจะใช่นะ
ยังหรูเลยอะ อ้าวฝน มาแล้วเหรอจ๊ะ นี่ไงพี่ชัดแฟนฉัน เขาเป็นผู้จัดการโรงแรมนี้ สวัสดีค่ะพี่ชัด เอ้า ยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะ ไม่มีมารยาท แฟนฉันเป็นถึงผู้จัดการโรงแรมนี้ ทำไมไม่ยกมือไหว้
ทำไมผมต้องไหว้ เขาไม่ใช่พ่อใช่แม่ผมนี่ แต่ถ้าเป็นคนดี ผมก็จะยกมือไหว้ แต่ดูจากทรงพวกคุณแล้ว หน้าตาแบบนี้ ไม่น่าจะเป็นคนดี
สามหาว เดี๋ยวฉันจะเอาแบงค์พันในบัญชีฉันมาตบปากแก แกรู้ไหมว่าในโรงแรมนี้ฉันสามารถสั่งใครก็ได้แม้กระทั่งคนอย่างแก ถึงจะกำแบงค์พันเดินเข้ามาจะต้อนรับหรือไม่ต้อนรับมันก็ขึ้นอยู่กับฉัน เห็นไหมล่ะว่าฉันใหญ่ขนาดไหน
นี่คุณ คนเราไม่มีใครใหญ่กว่ากันหรอกครับ มันขึ้นอยู่ที่จิตใจต่างหากว่าจะต่ำ หรือสูง
หืมแกนี่นะมันพวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆ
พอเถอะค่ะพี่ชัด อย่าไปเถียงกับพวกที่ไม่มีมารยาทเลยค่ะ พูดไปก็เปลืองน้ำลาย ทานข้าวกันเถอะค่ะ ฟ้าหิวแล้ว
จ้าน้องฟ้า
พี่เดียว ไป ขอบคุณค่ะ
อ้าวพ่อหนุ่มอยากนั่งกินข้าวกับพื้นเหรอ
ก็สมกับคนมันนอกดีนะคะ <laughs> พี่เดียว พี่เดียวเป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าพวกเขาอยากสนุก ก็ปล่อยให้พวกเขาสนุกให้เต็มที่ เดี๋ยวพอถึงคราวผมสนุกบ้าง พวกคุณ ก็จะขำไม่ออก
โอ้โห มีอะไรที่คนอย่างชัชวาลอ่าวไทยเจริญขำไม่ได้บ้างไม่มีทางซะหรอกที่คนอย่างฉันจะขำไม่ออก คนจริงอ่ะเขาไม่ขู่แต่ไอ้ที่ขู่อ่ะมันไม่ใช่คน ฉันไม่รู้หรอกนะว่ามือนี้แกจะมีปัญญาจ่ายไหม ฉันเป็นผู้จัดการโรงแรมจะกินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ต้องจ่าย แฟนฉันก็ไม่ต้องจ่าย แต่พวกเธอสองคนนี้สิ ถ้าไม่มีปัญญาจ่าย จะล้างจานก็ได้นะ <laughs>
เอ๊ะ ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ครั้งที่แล้วที่ผมมาผู้จัดการไม่ใช่คุณนี่
อ่า รู้ด้วยเหรอฉันเพิ่งมาเป็นผู้จัดการที่นี่ได้อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อมิน่าล่ะ ผมถึงไม่เคยเห็นคุณ
อย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญามาเห็นแฟนฉัน ฝันอยู่หรือเปล่าคะ
แล้วถ้าผมบอกว่าผมมีหุ้นอยู่ในโรงแรมนี้ล่ะ ฝน
คะ
เดี๋ยวผมจะให้คุณถือหุ้นโรงแรมนี้ด้วยเอาไหม
อะไรนะคะพี่เดียว จริงเหรอคะ
<laughs> คนกระจอกอย่างแกเนี่ยนะจะมีปัญญาถือหุ้นดูฉันนี่ จะซื้อหุ้นให้แฟนฉัน 10% เป็นของขวัญวันครบรอบ
จริงเหรอคะพี่ชัด
จริงสิจ๊ะหวานใจของพี่
เสียทำแบบนี้กับหนูได้ยังไง มันเป็นแค่แฟนแต่หนูเป็นเมียเสีย ทำไมเสียไม่ซื้อหุ้นให้หนู นี่พี่ฟ้าเป็นเมียน้อยเขาเหรอเนี่ย จริงเหรอพี่ชัด
ใช่ บีมเนี่ยแหละที่เป็นคนฝากงานให้พี่ แต่พี่เลี้ยงได้นะ
พี่ฟ้า ผู้ชายอื่นมีตั้งเยอะแยะ อย่าไปเป็นเมียน้อยเขาเลย
วาวุ่นเลยนะครับเสี่ย
เฮ้ย แก
คุณเดียว สวัสดีค่ะ
บีม รู้จักไอ้กระจอกนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิ นี่คือคุณมาเดี่ยวผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของโรงแรมเรา
ผู้ถือหุ้น ขอโทษครับผมขอโทษครับคุณเดียวผมไม่รู้จริงๆครับผมขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าคุณออกไปเคลียร์เรื่องของคุณให้เรียบร้อยก่อนแล้วอย่ากลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
ครับได้ครับผมขอตัวก่อนนะครับคุณเดียว
พี่ชัดจะไปไหนอ่ะ พี่ชัด พี่ชัดกลับมาก่อน ไอ้ชัดจะไปไหน กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยไอ้ชั